สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการลงทะเบียนนะครับ งานล้านนาซาวด์แอนด์ไลท์2024 โดยช่องทางของลิงก์ลงทะเบียนใน Google Form นะครับ ซึ่งถ้าเรากดลิงก์ Google Form เข้ามาเราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับล้านนาซาวด์แอนด์ไลท์2024 โดยอีเมลที่ผมใช้ล็อกอิน Google Account ของผมนั่นเองนะครับ ก็แล้วเนี่ยเข้ามาเราจะลงทะเบียนเราก็จะใช้อีเมลตัวนี้เป็นตัวอ้างอิง เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว ก็จะมีจดหมายนะครับ มีอีเมลตอบกลับไปยังอีเมลนี้เพื่อที่จะยืนยันว่าเราได้ทำการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับที่อีเมลคำว่าอีเมลที่กาดอกจันตรงกลางจอเนี่ยครับเราก็ติ๊กนะฮะเพื่อที่จะยืนยันว่าจะใช้อีเมลนี้นะครับ แล้วถัดมาเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดของงานล้านนา Sound and Light ต่างๆนะครับซึ่งลงทะเบียนเข้าร่วมงาน 300 บาทนะฮะจะได้อะไรบ้างนะฮะได้เสื้อ 1 ตัวแล้วก็สิทธิ์จับรางวัล 1 สิทธิ์นะครับ ก็จะมีสาธิต demo 4x4 8x8 นะครับ demo แบรนด์นะครับ ก็จะมีอัตรานะครับ ค่าลงทะเบียนแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็จะมีกติกาให้สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้เลย แล้วก็จะมีบูธร้านค้า แล้วก็ห้างร้านที่มาแสดงสินค้านะครับ ก็มีในรายละเอียด แต่ทีนี้เนี่ย <coughs> การที่เราจะมาลงทะเบียนนะครับ ก็จะง่ายมากเลยนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะลงทะเบียนในชื่อนายนางสาว นางหรือว่าบริษัทห้างร้านนะครับ ทีนี้ผมจะใส่ในที่นี้ของผมจะใส่ชื่อทีมงานนะครับ ผมก็ติ๊กที่ทีมงาน แล้วก็ใส่ชื่อลงไปนะครับ โดยชื่อที่ผมจะใช้ก็คือทีมงานฟังดูนะครับ LAS นะฮะนามสกุลไม่มีนะครับไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะฮะกรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์กับที่อยู่นะครับ แล้วก็ที่อยู่เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าหากจับรางวัลได้นะครับ เราจะใช้ที่อยู่ตัวเนี้ยในการส่งของรางวัลไปให้นะครับ ดังนั้นรบกวนว่าให้ใส่ที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ที่สามารถส่งของไปให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่เป็นที่อยู่ของผมนะฮะฟังดู LAS นะฮะโกดังเชียงราย แล้วก็ใส่เลขที่เข้าไปครับ หมู่ 9 ตำบล รอบเวียง อำเภอเมือง จังหวัด เชียงราย ชื่อเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่นะครับ ส่วนตัวเลือกในการลงทะเบียนเนี่ย ตัวเลือกในการลงทะเบียนก็จะมี ระบุอย่างชัดเจนว่าจะเข้าร่วมงานนะฮะ Shoot Out 4x4 500 บาท 8x8 800 บาท Demo Brand 5,000 นะฮะสามารถเลื่อนดูได้นะฮะสมมุติว่าถ้าผมจะ มาทำทุกอย่างเลยนะฮะมี ก็สามารถติ๊กได้หลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย เราก็คำนวณนะฮะค่าใช้จ่ายรวมแล้วก็โอนเงินนะครับ แต่ทีนี้ ผมจะทำการลงทะเบียนเพียงแค่ ลงทะเบียนเข้าร่วมงาน 300 บาทนะฮะแต่ว่าผมจะเข้าร่วมงาน 5 สิทธิ์นะครับ ใช้ 5 สิทธิ์ผู้ร่วมงาน ก็จะมาระบุตรงที่เลือกนะครับ ตรงเสื้อนะครับ ก็คือร่วมงาน 300 บาทได้เสื้อ 1 ตัว แต่ทีนี้ผมจะใช้ 5 สิทธิ์ ผมก็ มากรอกในไซส์นะครับ ซึ่งขนาดของเสื้อเนี่ยมีรอบอกและความยาวนะครับ ก็ แล้วทีนี้ผมก็จะมาระบุว่าไซส์เนี่ยผมจะเอาเสื้อ ไซส์ L จำนวน 3 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นไซส์ XL อีก 2 ตัว นะครับ คือผมต้องการ 5 ตัวคือ 5 สิทธิ์นะครับ 5 สิทธิ์เข้าร่วมงาน แล้วทีนี้มีทุกไซส์นะฮะ ไปจนถึงไซส์ 6XL เลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ก็มาถึงขั้นตอนการ ชำระค่าลงทะเบียน สามารถชำระได้โดยผ่านธนาคาร นะครับ เลขบัญชีธนาคาร หรือผ่าน QR code ก็ได้ ก็เลือกวิธีการติ๊กนะฮะ อย่างนี้นะครับ หรือเราจะเลือก QR code ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมได้ทำการโอนไปละ โอนเข้าไปในบัญชี นี้แล้วนะครับ โอนเสร็จเรียบร้อย ผม ก็ติ๊กว่าผมได้โอนผ่านธนาคาร แล้วการจะแนบหลักฐานการโอนเงินเนี่ยก็ เนื่องจากว่าผมโอนไปแล้วเนาะ ผมก็จะมีหลักฐานอยู่ ในไฟล์ สลิปของผมนะฮะ แล้วก็จะใช้กดเข้าไปว่า แนบหลักฐานนะครับ เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่คำว่า browse นะครับ ก็คือกดที่ปุ่มสีฟ้านะฮะ BROWSE นะฮะ กดเข้าไป แล้วผมก็เลือกไปที่แกลเลอรี่ของผมนะครับ ที่ได้ทำไว้นะครับ แล้วก็เลือกเสร็จแล้ว ก็กดเรียบร้อยได้เลยนะครับ กดเรียบร้อยก็ไฟล์ตัวนี้ก็จะอัปโหลดขึ้นไป นะฮะ อัปโหลดเสร็จนะฮะ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือกด submit นะครับ ที่เป็นปุ่มล่างซ้ายนะครับ SUBMAT submit นะครับ ก็จะกด submit ก็ ตัว Google Form ก็จะแจ้งมาบอกว่าการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ขอบคุณครับ ก็เป็นอันว่าลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คว่าการลงทะเบียนของเราเสร็จสมบูรณ์จริงหรือไม่เราก็สามารถเข้ามาดูใน Gmail นะครับ ที่เราได้ ลงทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็จะมีขึ้นมาว่า แจ้งผลการลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้ สามารถกดเข้าไปดู แล้วนะฮะก็จะถ้า เขาก็จะมีข้อความแจ้งมาขอบคุณที่ลงทะเบียนกับเรานะฮะ แล้วก็มี QR code ด้านล่างเนี่ยไปสแกนก่อนเข้างาน นะครับ ก็ถือว่าตรงนี้ขั้นตอนการลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ